5 วิธีในการเลือกซื้อคอลลาเจนทาน ถ้าเราจะเลือกซื้อคอลลาเจนทานสักแบรนด์หนึ่งสักตัวหนึ่งเนี่ย ควรเลือกจากอะไร ข้อแรกให้ทุกคนเช็คที่เลขอย.ก่อนเลยนะคะ วิธีง่ายๆ คือเดียก็จะ search ใน Google แล้วก็พิมพ์คำว่าเลขอย.แล้วก็พิมพ์คำว่าเช็คเพิ่มก็ได้ค่ะ เพื่อความมั่นใจก่อนเนอะ step แรกคือให้เช็คเลขอย.ก่อนเลือกตรงที่ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ มันก็จะเด้งเข้ามาที่เว็บนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะเขาจะมีช่องให้ก็คือตรวจเลขผลิตภัณฑ์ทั้งหมดอยู่ตรงช่องกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่เลขอย.เข้าไปเลยค่ะ เลขอย.สำหรับอาหารเสริมอะค่ะ จะมีเลขอย.ทั้งหมด 13 หลัก ก็คือมี 13 ตัวเลขนะคะ พอพิมพ์เสร็จแล้วมันจะได้ 13 หลักอย่างนี้นะคะ เราก็จะ กดตรงเครื่องหมายแว่นขยายเนี่ยค่ะ เพื่อทำการค้นหานะคะ รอระบบเขาประมวลผลเสร็จแล้วเลขมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย วิธีดูง่ายๆ เราเช็คที่สถานะบรรทัดแรกก่อนเลยนะคะ บรรทัดแรกจะเขียนว่าสถานะเราจะดูว่าคงอยู่ไหม ถ้าสมมติว่าสถานะคงอยู่ก็คือเลขอย.ของผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ มีตัวตนนะคะ แล้วก็ยังใช้งานอยู่ผ่านการรับรองจากทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างถูกต้องนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเช็คแล้วเรามันเป็นคำอื่นนะคะ ให้ลอง ดูว่ามันขึ้นคำว่าอะไรอย่างบางตัว อาจจะไม่มีอยู่จริง มันก็จะไม่ขึ้นรายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ คือตัวนั้นจะไม่ได้มีเลขอย.อยู่ในสารระบบของทางสาธารณสุข หรือว่าของทางคณะกรรมการอาหารและยาเนาะ ถ้าสมมติว่าขึ้นว่าคงอยู่ก็คือตัวผลิตภัณฑ์นั้นนะคะก็คือปลอดภัยในเบื้องต้นนะ โอเค ผ่านด่านเป็น step แรกก่อนนะคะ แล้วเราก็ลองเช็คชื่อผลิตภัณฑ์เป็นลำดับต่อไปก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตรวจเช็คที่ง่ายที่สุดเลย เอาไว้ใช้ได้ทุกผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ข้อที่2นะคะ ความน่าเชื่อถือค่ะ ให้ดูในเรื่องของข้อมูล ความน่าเชื่อถือผลวิจัย งานวิจัย ขอให้ทุกคนตรวจสอบข้อมูลความน่าเชื่อถือของแบรนด์แบรนด์นั้นเนาะ ความน่าเชื่อถืออันนี้ค่ะ รวมไปถึงระยะเวลาของแบรนด์นั้นที่เขาสร้างมาด้วย หลักๆเลยเนาะ เวลาที่เราทักเข้าไปแล้วพูดคุยกันกับทางแอดมินหรือว่าผู้ขายวิธีที่เราจะเช็คความน่าเชื่อถือ เราสงสัยอะไรเราถามเข้าไปเลยค่ะ ถ้าเราฟังคำตอบเขาเขาให้ข้อมูลที่เรารู้สึกว่าเราฟังแล้วเราแบบยังไม่เชื่อใจ เรายังไม่เชื่อมั่นนะคะ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนจะรู้เองได้เลย อยากให้ทุกคนแบบเลือกทานอาหารเสริม ได้อย่างปลอดภัยที่สุดมีความน่าเชื่อถือเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบทุกคนไม่รู้อะแล้วก็เราทานเข้าไปในร่างกายเราคือ ถ้ามันทานแล้วมันแบบมีเอฟเฟกต์ต่างๆ มันจะส่งผล ในระยะยาวกับร่างกายเราได้เนาะลองดูว่าเขาให้ข้อมูลอ้างอิงจริงไหมมีแบบข้อมูลผลวิจัยจริงหรือเปล่าอยากควรแบบว่าดูทุกอย่างให้รอบด้านเลือกให้ดีเนาะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นสินค้าโดยตรงแล้วเราก็ไม่เคยได้ทานโดยตรงขึ้นชื่อว่าคอลลาเจนคอลลาเจนเป็นอาหารเสริมนะคะไม่ใช่อาหารหลักเนาะก็คือเป็นการที่แบบเราทานเข้าไปเพื่อซ่อมแซมหรือทดแทนส่วนที่ร่างกายเราทานอาหารหลักครบไม่เพียงพอค่ะข้อ 3 ค่ะคอลลาเจนในยุคนี้ด้วยความที่มีหลายฟอร์มหลายรูปแบบมากๆเลยเห็นง่ายๆเลยในท้องตลาดก็จะมีในรูปแบบชงดื่มใช่ไหมคะชงดื่มก็จะแตกเป็นแบบคอลลาเจนที่แบบเป็น pure แท้ 100% แล้วก็จะมีคอลลาเจนอีกรูปแบบหนึ่งที่แบบเป็นชงดื่มเหมือนกันแต่ว่า add หรือว่าผสมในส่วนของสารปรุงแต่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสารเติมเต็มเนาะแล้วก็สารให้ความหวานแทนน้ำตาลถ้าในศัพท์ของทางวิทยาศาสตร์หรือว่าศัพท์ของทาง food เขาจะเรียกว่า sweetener ก็คือเป็นการที่แบบเติมสารให้ความหวานแทนน้ำตาลเข้าไปเพื่อที่จะให้เราทานคอลลาเจนได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะมีการปรุงแต่งในเรื่องของสีกลิ่นรสต่างๆซึ่งเราก็ลองเลือกดูว่าเราชอบในรูปแบบไหนถ้าเราเลือกทานอะไรจะอยากให้ทุกคนลองนึกว่าแบบ you are what you eat เนอะการที่เราจะทานอะไรไม่ใช่เฉพาะแค่อาหารเสริมนะคะอยากให้ทุกคนเก็บเอาไว้เลือกหาสิ่งดีๆเข้าร่างกายเราเป็น mindset เลยอยากฝากว่าเราทานอะไรเราได้แบบนั้นนะคะคือร่างกายเราอะได้รับสารอาหารอะไม่เหมือนกันโครงสร้างต่างๆการทำงานของร่างกายการดูดซึมต่างๆคือมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราไม่สามารถที่จะทานสูตรเดียวกันทานแล้วแบบจะเอฟเฟกกับคนทุกคนได้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเราควรที่จะแบบลองสังเกตดูว่าร่างกายเราอะขาดอะไรเนาะแล้วก็ค่อยไปเติมเต็มหรือว่าไปทดแทนส่วนที่ร่างกายเราขาดหายไปดีกว่าลักษณะของคอลลาเจนก็คือมีทั้งแบบ pure แท้ 100% เนาะแล้วก็มีแบบชงดื่มต่างๆที่ผสมวิตามินเข้าไปด้วยผสมสารสกัดต่างๆเข้าไปด้วยเพื่อเขาจะเคลมในเรื่องของผิวขาวใสหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วก็จะมีในรูปแบบเม็ดด้วยลองดูว่าเราเหมาะไหมถ้าเราต้องทานแบบครั้งหนึ่งแบบหลายๆเม็ดเราแบบสะดวกไหมอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เราชอบไลฟ์สไตล์การทานแบบไหนข้อที่ 4 คือคอลลาเจนที่เราทานเป็นคอลลาเจนแท้ๆจริงหรือเปล่าขอยกตัวอย่างของ C-Care คือของเดียจะเป็นคอลลาเจน pure แท้ 100% เนาะคือไม่ได้มีการผสมสารปรุงแต่งต่างๆไม่มีการผสมแป้งหรือว่าน้ำตาลสารให้ความหวานหรือว่าปรุงแต่งสีกลิ่นรสต่างๆเลยลักษณะคือทุกคนสามารถที่จะเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยวิธีเช็คง่ายๆลองเช็คเปิดคอลลาเจนที่บ้านดูแล้วลองเช็คดูก็ได้ค่ะอันเนี้ยของเดียอยู่ใน type ที่เป็นเกล็ด granule granule ก็คือเป็นเหมือนกระบวนการผลิตที่ทำให้คอลลาเจนมีลักษณะที่เป็นรูพรุนเพื่อง่ายต่อการละลายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่มีผงแป้งไม่มีเกล็ดน้ำตาลเลยให้ลูกค้าได้แบบเห็นด้วยตาเปล่าเลยว่าของเรามีความเป็นเกล็ด granule แท้ 100% คือเป็น pure คอลลาเจนเลยถ้าสมมติว่าคอลลาเจนที่ชงดื่มอยู่ในรูปแบบที่ต้องผสม สารปรุงแต่งต่างๆ ใส่สีใส่กลิ่น แต่งรสชาติให้มีรสชาติอร่อยอะไรประมาณนี้เนาะเราก็ลองเช็คดูว่ามีคอลลาเจนแท้ๆเท่าไหร่ อยากให้ทุกคนลองเช็คหลังฉลากด้วย ด้วยความที่คอลลาเจนราคาแพงก็อาจจะมีสารเติมเต็มตัวอื่น ส่วนใหญ่ถ้าในตลาดเขาจะใช้คำว่ามอลโตเดกตินกัน จริงๆแล้วคือแป้งนะคะคำว่ามอลโตเดกตินก็คือเป็นสารเติมเต็มที่เขานิยมเติมเข้าไปผสมเข้าไปทำให้คอลลาเจนต้นทุนถูกลงก็ให้ลองเช็คข้อมูลให้ดีๆละกันเนาะข้อ 5 ให้เช็คที่ผลลัพธ์ของตัวเองเป็นหลักเลยรีวิวต่างๆ หรือว่าใครบอกว่าทานแล้วเห็นผลทานแล้วดี อย่าเพิ่งเชื่อคำโฆษณาต่างๆ อย่าเพิ่งเชื่อคำดาราหรือว่าพรีเซนเตอร์อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าเราจะได้ลองด้วยตัวเองค่ะ รวมแม้กระทั่งของ C-Care ด้วย ขอพูดแบบเป็นกลางทั้งหมดทุกอย่างเลย ตัวที่ดีและไม่ดีมันขึ้นกับร่างกายของแต่ละบุคคลจริงๆ และมันก็ขึ้นอยู่กับข้อที่ผ่านๆมาที่เดียบอกด้วยว่ามันเป็นคอลลาเจนแท้ไหม แล้วเขาใส่ปริมาณเท่าไหร่ แล้วมันช่วยในเรื่องของสิ่งที่เรากังวลจริงหรือเปล่า คือข้อพวกนี้คือทุกคนเอามาผนวกรวมกันแล้วค่อยตัดสินใจเลือกทานคอลลาเจนในท้องตลาดเนาะ สิ่งที่เดียอยากฝากไว้ให้ทุกคนลอง recheck กับตัวเองเวลาที่เราทานอาหารเสริม ตัวไหนก็แล้วแต่ค่ะ อันนี้ไม่เฉพาะแค่คอลลาเจนละกันเนาะ ก็คือให้ทุกคนเช็คผลลัพธ์สิ่งที่เราทานกับตัวเราเองเลย มันเป็นแบบข้อสรุปเลยแหละว่าตัวเนี้ยดีจริงไหม ตัวเนี้ยใช่กับร่างกายเราหรือเปล่า เราควรที่จะรับรู้ถึงความรู้สึกหรือว่า รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในระยะเวลาไม่เกิน 1 เซตแรกดีกว่าสำหรับคอลลาเจนคนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อ โดยเฉลี่ยควรที่จะเห็นผลแล้วภายใน 1 เดือนแรกนะคะ ไม่ควรจะเกินนี้เดี๋ยวอยากให้ทุกคนกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองก่อน ถ้าใครเห็นว่าไลฟ์เนี้ยมีประโยชน์เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพราะว่าจะได้แบบเป็นข้อมูลให้ทุกคนเนาะ จริงๆเอาไว้ใช้เลือกทานอาหารเสริมได้ทุกตัวเลย เหมาะกับยุคนี้มากๆที่คนเราซื้อของออนไลน์กันแบบ 90% แล้วอะ